20 ตัวละครสาว ผมเหลือง-ตาฟ้าที่ได้รับการโหวตมากที่สุด ผมเหลืองหรือบลอนด์เป็นอีกหนึ่งสีผมยอดนิยมของสาวๆในอนิเมะรวมถึงตาสีฟ้าที่ให้ความรู้สึกเหมือนเจ้าหญิงทำให้วันนี้เราเลยอยากจะพาทุกคนมาดูกันว่าจะมีตัวละครสาวคนไหนบ้างที่ได้รับการโหวตมากที่สุด จากการจัดอันดับของเว็บไซต์ ranking.net ที่มีผู้เข้าร่วมลงคะแนนกว่า 1,170 โหวตจะมีคนที่คุณชอบหรือไม่อย่ารอช้ากดไลค์กดแชร์และไปชมพร้อมๆกันเลย อันดับ 20 Darkness จากเรื่องโคโนสึบะ 57.1 คะแนน อันดับ 19 โคฮาคุจากเรื่อง Dr. Stone 58.5 คะแนน อันดับ 18 ชาริวโนมจากเรื่อง Macross Frontier 58.8 คะแนน อันดับ 17 อลิสคาเทเลตจากเรื่องประกายสายวัยฝัน 59 คะแนน อันดับ 16 คิริสกิจิโตเกะจากเรื่องรักลวงป่วนใจ 59.7 คะแนน อันดับ 15 หมายเลข 18 จากเรื่องดราก้อนบอล 59.9 คะแนน อันดับ 14 อันเจลิน่าคุโดชิวจากเรื่องพี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวท 61.2 คะแนน อันดับ 13 จาชินจังจากเรื่องจาชินจังดรอปคิก 61.3 คะแนน อันดับ 12 ฮินาตะคาโอจากเรื่องเบนเอส 62.1 คะแนน อันดับ 11 ซึคิโนะอุซังิจากเรื่องเซเลอร์มูน 62.8 คะแนน อันดับ 10 เบลมอสจากเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนัน 63 คะแนน อันดับ 9 ฟิโลจากเรื่องผู้กล้าโล่ผงาด 64.2 คะแนน อันดับ 8 คาชิวาซากิเซนะจากเรื่องชมรมคนไร้เพื่อน 67.2 คะแนน อันดับ 7 อีลิน่าเจโรวิชจากเรื่องโรงเรียนลอบสังหาร 71.8 คะแนน อันดับ 6 อาเทเลียเพนดากอนจากเรื่อง Fate Stay Night 72.2 คะแนน อันดับ 5 อายาเซเอริจากเรื่อง Love Live 74.5 คะแนน อันดับ 4 แอนนี่เลนฮาร์ดจากเรื่องผ่าพิภพไททัน 78.5 คะแนน อันดับ 3 ฮิสโทเรียไลฟ์จากเรื่องผ่าพิภพไททัน 81.1 คะแนน อันดับ 2 ฮายาสกะไอจากเรื่องสารภาพรักกับคุณคังุยะซะดีๆ 90.9 คะแนน และอันดับ 1 คือ Violet Evergarden จากเรื่อง Violet Evergarden 93.7 คะแนน